ครับผมนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ ภาษาไทย ให้กับ Joomla นะครับ ทั้งหน้า Site End แล้วก็หน้า Back End นะครับ หรือว่าหน้าเว็บแล้วก็หน้าการจัดการเว็บนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยให้เราเข้าไปที่ extension นะครับ แล้วก็เลือก extension manager นะครับ หรือว่า คลิกเลือก ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะติดตั้งอะไรนะครับ plugin เสริมหรือว่าเป็นพวก template เนี่ยเราก็ต้องอัปโหลด เข้ามาที่ extension manager นะครับ step ที่ 1 เลยนะครับ ก็คือการอัปโหลดที่เป็นแบบในรูปแบบของ package file นะครับ ถ้าเกิดว่าติดตั้งไม่ได้เนี่ย ก็ให้เราเลือกเป็นแบบ ไป install ผ่าน directory นะครับ หรือถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ก็ใน step สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือ install ผ่าน URL นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็มาเลือกไฟล์นะครับทำตาม step ที่ 1 ก่อน นะครับ ซึ่งภาษาไทยก็จะโหลดไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ระบบร้านค้า นะครับ แล้วก็กด อัปโหลด นะครับ and install นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งภาษาไทยนะครับ ให้กับ Joomla เวอร์ชัน 2.5.8 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนในหน้าเว็บนะครับเดี๋ยวเราดูหน้าเว็บก่อนนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ รวมทั้ง ในเมนูนี้ด้วยนะครับ นะครับ ให้เราเลือกที่ extension นะครับ แล้วก็เลือกที่ language manager นะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะบอกว่าเป็นหน้าไซต์นะครับ หรือว่าด้านหน้าเว็บนะครับ ให้เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็ติ๊กเลือกนะครับ ติ๊กตรงดาวนะครับ ตรงค่า default นะครับ ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ต่อมาก็คือในหน้าของ admin ด้วยนะครับ ก็ให้เป็นภาษาไทยเหมือนกัน นะครับ ก็ทำเหมือนกัน นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ เมนูเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากใช้ภาษาอังกฤษ ก็ได้ นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในการติดตั้ง ภาษาไทยนะครับ ให้กับ Joomla นะครับ